เรามารีวิวชุดแต่ง mazda 2 Essential กันดีกว่าค่ะ ตัวนี้เป็น mazda 2 ปี 2025 รุ่นรถคือรุ่น Ultra ราคารถอยู่ที่ 589,000 บาท สีนี้เป็นสีเทา Aero Grey ไม่มีค่าสีเพิ่มเติมนะคะ
Wow.
ตัวรถนะคะใส่ชุดแต่ง X-THEME สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับ สีดำด้านนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูโมเดิร์นขึ้น แต่ก็มีความเป็นสปอร์ตในตัว เดี๋ยว Mazda เป็นรถที่เด่นเรื่องเส้นสายกันอยู่แล้วเนาะลูกค้านะคะที่ใส่ชุดแต่งไปจะทำให้ตัวรถมีมิติมากขึ้นนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านข้างจะรับกับสเกิร์ตด้านหน้ายาวมาถึงด้านหลังอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยสนใจชุดแต่งนี้เรามาดูที่ด้านหลังกันต่อดีกว่าค่ะ ด้านหลังรถของ mazda 2 นะคะ ตัวชุดแต่งเนี่ยเขาจะให้ท่อนะคะมา 2 ท่อนะคะทำให้เนี่ยตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เขาจะมีลูกเล่นนะคะตรงนี้นะคะ จะทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะคะ ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องสีเลย บอกเลยนะคะว่าชุดแต่งของเราเนี่ยเป็นสีที่ตรงตามกับตัวรถแน่นอนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ mazda 2 Essential นะคะ รุ่นนี้อย่าลืมนะคะเป็นรุ่น Ultra รุ่นรองท็อป ราคารถอยู่ที่ 589,000 บาท ถ้าสนใจสีนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นราคานี้เลย เพราะไม่มีค่าสีนะคะ ถ้าสนใจมาได้อย่าลืมติดต่อTARN 0993294941 สามารถโทรหาหรือ add ไลน์ได้จากเบอร์นี้ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจมาด้าติดต่อTARN นะ